เปิดคำสารภาพน้ำเพชรอดีตผู้สมัครมิสแกรนด์อุ้มรีดเงินหนุ่มจีนเรียกค่าไถ่ วันที่ สิบเจ็ด เมษายน หกสิบหก เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมตัวน้ำเพชรนางสาวเพชรลดาแสงสกุลอายุ ยี่สิบสี่ ปี อดีตผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณบุรีและนายสุภพลฮาวมันหรือบอสอายุ ยี่สิบสี่ ปีแฟนหนุ่มชาวไทย ตามหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้โดยจับได้ที่ห้องพักแห่งหนึ่งย่านทองหล่อพร้อมของกลางรถเก๋ง ยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไม่ทราบรุ่นหนึ่งคันโดยได้วางแผนลักพาตัวรีดทรัพย์แฟนหนุ่มจีนเทาได้เงินไปกว่า สาม ล้านบาทจากการสอบสวนทั้งสองรายยอมรับเป็นผู้ร่วมขบวนการอุ้มรีด เอ็ม อาร์ แวงโดยน้ำเพชรหรือนางสาวเพชรลดา ให้ข้อมูลว่าตลอดระยะเวลาที่คบหากับ เอ็ม อาร์ แวงจะได้เงินเลี้ยงดูเดือนละ หนึ่งแสน บาท ซึ่งมีรายงานว่าเจ้าตัวรู้ว่าแฟนหนุ่มมีเงินเยอะและรู้ว่าเป็นจีนเทา ถ้าถูกเรียกค่าไถ่คงไม่แจ้งความโดยตลอดระยะเวลาที่คบหากับ เอ็ม อาร์ แวงแฟนหนุ่มชาวจีน จะได้เงินเลี้ยงดูเดือนละ หนึ่งแสน บาทส่วนนายสุภพลไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งแต่ชอบเล่นการพนัน เบื้องต้นเงินอีกราว หนึ่งจุดหก ล้านบาททั้งคู่อ้างว่ากดออกมาใช้จ่ายและแบ่งปันให้ทีมงานทุกคนไปหมด ซึ่งคำสารภาพแก๊งอดีตนางงามเวทีดังยอมรับว่าอุ้มเหยื่อเพราะรู้ว่าเป็นจีนเทาไม่กล้าแจ้งความแน่ แต่เพื่อนเขาเป็นห่วงเลยแจ้งความกับตำรวจสำหรับคดีนี้ได้มีการออกหมายจับหกผู้ต้องหาประกอบด้วยหนึ่ง นางสาวเพชรลดาแสงสกุลหรือน้ำเพชรอายุ ยี่สิบสี่ ปี สอง นายสุภพลฮาวมันอายุ ยี่สิบสี่ ปีแฟนหนุ่มชาวไทย สาม นางสาวสริตาดอนม่วงอายุ ยี่สิบแปด ปีเจ้าของบัญชีที่รับโอนเงินจำนวน หนึ่งจุดศูนย์สาม ล้านบาทและสี่ นายโจยังไม่ทราบชื่อและนามสกุลอายุราว สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีซึ่งปรากฏอยู่ในกล้องวงจรปิด ห้า นายณัฐพัฒน์สวัสดีหรือกบอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและ หก นายณัฐพงษ์ค้องคำอยู่หรือจูนอายุ ยี่สิบสี่ ปี ผู้ต้องหาร่วมกันเรียกค่าไถ่สำหรับวิธีการอุ้มรีดผู้เสียหายได้ร่วมกับนายโจจับผู้เสียหายลงไปนอนในกล่องพลาสติกที่นายกบซื้อมา ในลักษณะนอนตะแคงงอขามัดเท้าและมัดมือไว้ด้านหลังแล้วปิดฝากล่อง เพื่อนำใส่รถเข็นลงมาที่ลานจอดรถซึ่งขณะที่พาผู้เสียหายเดินทางไปยังหัวหินได้เปิดฝากล่อง เพื่อให้ผู้เสียหายใจได้และแก้มันเชือกออกถึงแม้ว่าจะมีอาการขัดขืนบ้างแต่ผู้เสียหายก็ยอมไปด้วย ตลอดเวลาที่เดินทางผู้เสียหายยังมีสติรู้ตัวตลอดเวลาหลังไปอยู่ที่รีสอร์ท ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายอีกส่วนผู้เสียหายชาวจีนหลังถูกช่วยเหลือจากการตรวจสอบประวัติจากตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ได้ประสานไปยังทางการจีนซึ่งก็พบว่าผู้เสียหายรายนี้เป็นผู้ต้องหาในคดีฉ้อโกงมูลค่า สิบสอง ล้านหยวน หรือราว หกสิบ ล้านบาทไทยซึ่งทางการจีนได้ออกหมายจับไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ขึ้นเป็นหมายแดงในอินเตอร์โพล ทำให้เดินทางเข้าประเทศได้โดยที่ไม่มีประวัติหมายจับดังกล่าว ซึ่งขณะนี้ได้กักตัวไว้ที่ตม.เตรียมผลักดันออกนอกประเทศต่อไป